ผ่านไปแล้วนะคะกับรูปประโยคของสำหรับคำคุณศัพท์ต่อไปเราจะมาดูระดับคำศัพท์ค่ะของคำคุณศัพท์ เช่นแต่เดิมเนี่ยเราพูดว่าคุณสุดาสวยก็เป็นรูปประโยคปกติใช่ไหมคะเช่นสุดาสวยสุดาสังวะคิเรเดส สุดาสังวะคิเรเดส สุดาสังวะคิเรเดสคราวนี้ถ้าเกิดพูดว่าสุดาเป็นคนสวยคำว่าสวยในที่นี้เป็นคุณศัพท์มาอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะภาษาไทยเราใช้คำขยายอยู่ข้างหลังภาษาญี่ปุ่นจะทำอย่างไรนะคะเราจะมาดูกันในโครงสร้างคุณศัพท์กลุ่มคิเรอินะนะคะหรือคุณศัพท์กลุ่มนะเราจะทำการเอาคำคุณศัพท์นั้นเนี่ยไว้ข้างหน้าก็จะได้เป็น คนสวยก็เหลือเป็นสวยคนนะคะก็เป็นคิเรนะฮิโตะ ฮิโตะแปลว่าคนก็เป็นคิเรนะฮิโตะ คิเรนะฮิโตะ คิเรนะฮิโตะ นะคะต่อไปลองมาดูอีกสักคำหนึ่งนะคะเช่นสถานที่เงียบๆก็ต้องเป็นเงียบๆสถานที่ใช่ไหมคะเงียบๆเรียกว่า ชิซึกานะ ชิซึกานะ ชิซึกานะสี่พยางค์นะคะได้เป็นชิซึกานะโทโคโร ชิซึกานะโทโคโร ชิซึกานะโทโคโรอืม อีกสักตัวอย่างหนึ่งของที่ชอบก็ต้องเปลี่ยนเป็นชอบที่ของใช่ไหมคะชอบของชอบคือคำว่า สึกินะ สึกินะสามพยางค์นะคะตามด้วยคำว่าของคือโมโนะได้เป็น สึกินะโมโนะ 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 คราวนี้มาดูกันถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มโออิชิหรือพวกญี่ปุ่นดั้งเดิมหรือคุณศัพท์กลุ่มอีกเนี่ยก็จะได้เป็น เช่นเดิมค่ะคำขยายมาอยู่ข้างหน้านะคะคำคุณศัพท์มาอยู่ข้างหน้าของอร่อยก็เป็นอร่อยของ โออิชิโมโนะ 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 ต่อไปนะคะราเมงร้อนๆโอ้โห ราเมงร้อนๆร้อนๆคืออะไรนะแต่ต้องพูดว่าร้อนๆราเมงได้เป็น อาซุยราเมง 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 สถานที่หนาวหนาวสถานที่หนาวหนาวระดับคำศัพท์ก็ต้องเป็นหนาวหนาวสถานที่เป็น ซามุยโทโคโร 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 ทันไหมคะ มาดูตัวอย่างกันดีกว่าเวลาที่เป็นประโยคเลยเช่นของอร่อยคืออะไร ถ้าภาษาไทยสำนวนไทยเราคงพูดว่าอะไรอร่อยใช่ไหมคะในที่นี้เวลาที่เป็นสำนวนเวลาเป็นประโยคภาษาญี่ปุ่นต้องไม่ลืมว่าเราต้องยึดกับโครงสร้างรูปประโยคที่เคยเรียนไปแล้วแล้วก็สร้างประโยคที่ถูกต้องขึ้นนะคะของอร่อยคืออะไรตอนนี้ภาษาไทยฟังแปลกนิดนึงแต่เพื่อการเรียนภาษานะคะจะได้ดูและเข้าใจได้ยิ่งดียิ่งขึ้นของอร่อยก็เป็นโออิชิ โมโนะ โออิชิโมโนะวะ นันเดสกะ โออิชิโมโนะวะ นันเดสกะ โออิชิโมโนะวะ นันเดสกะ โออิชิโมโนะวะนันเดสกะนะคะ ฉะนั้นรูปคำนามวะคำนามเดสก็เป็นโออิชิโมโนะวะก็ชี้คำนามก็คือโออิชิโมโนะแล้วก็คำนามเดสในที่นี้เป็นคำถามก็จะพูดว่านันเดสกะเพราะว่าเป็นคำถามด้วยนะคะ ฉะนั้นถามง่ายๆเวลาอยากถามว่าอะไรอร่อยโออิชิโมโนะวะนันเดสกะนะคะ ต่อไป ถ้าเกิดอยากถามว่ามีคนที่ชอบหรือเปล่า ภาษาญี่ปุ่นมีคนที่ชอบไหมนะคะ ก็ต้องใส่ประโยคที่เป็นกริยา อันนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อไปนะคะ แต่มารู้กันสนุกๆก่อน มีคือคำว่า imas นะคะ คำกริยาจะไปอยู่หลังสุด ฉะนั้นก็สิ่งที่เราต้องการพูดคือหัวข้อคำนามนี่ก็คือคนที่ชอบ คนที่ชอบภาษาญี่ปุ่นก็ต้องชอบที่คนใช่ไหมคะ ชอบคือสึกินะ ก็เป็นสึกินะฮิโตะ ชี้หัวข้อเป็นสึกินะฮิโตะวะ สึกินะฮิโตะวะ แล้วก็มีไหม อิมัสกะ มีไหม อิมัสกะ อิมัสกะ ได้ประโยคเป็น好きな人はいますか好きな人はいますか好きな人はいますかลองไปถามเพื่อนญี่ปุ่นดูค่ะ เขาอาจจะบอกว่าโอ๊ยก็มีสิ มีเพื่อน มีคุณแม่นะคะ มีน้องๆ คราวนี้มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง อยากจะตอบว่าคนที่ชอบคือคุณนั่นเองนะคะ คนที่ชอบคือคุณนั่นเองก็รูปประโยคคำนามก็คือคำนามว่าคำนามเดส คนที่ชอบว่าคุณเดส คนที่ชอบคือคำว่าชอบที่คุณใช่ไหมคะ好きな人は好きな人はคุณคืออานาตะอานาตะก็เป็นประโยคได้ว่า好きな人はあなたです好きな人はあなたです好きな人はあなたですถ้าไม่เป็นอานาตะใส่ชื่อคนที่ชอบลงไปก็ได้นะคะ ต่อไป เรามาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะแต่งให้เพื่อนทราบว่าเราชอบใครนะคะเราก็好きな人はโดราเอมอนซังเดสอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ลองเอาไปใส่ดูแล้วก็ลองแต่งประโยคสนุกๆหรืออยากจะไปเที่ยวถามเพื่อนญี่ปุ่นว่าอะไรอร่อยนะคะ ก็ถามว่าอร่อยของอร่อยคืออะไร ฉะนั้นก่อนอื่นเราต้องปรับภาษาไทยก่อนให้เข้ากับโครงสร้างประโยคนะคะโออิชิโมโนะวะนันเดสกะโออิชิโมโนะวะนันเดสกะนะคะท่านี้ก็ลองไปฝึกพูดดูกับเพื่อนญี่ปุ่นนะคะ やってみよう。